สวัสดีครับ พบกับแสวงตอนเช้าๆครับ ลงมาเก็บบักถั่วกันครับ ถั่วที่ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งงวดก่อนครับ บัดนี้งวดนี้เป็นหมากแล้วนะครับ เป็นระยะเวลาที่ผมถ่ายทิ้งไว้ก็ประมาณ เกือบเดือนนี้แล้วครับ เดือนเกือบเดือนนะครับ เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนี่ละไปครับผมประมาณยี่สิบห้ามื้อครับนี่เห็นหมากแล้วครับผมนะครับยาวครับหน่วยครับผมครับยาวครับมาเก็บบักถั่วกันครับใบมันจะออกด่างๆครับ เพราะว่าผมบ่ได้ฉีดยาเลยครับ ผมบ่ได้ใส่สารเคมีหยังปลูกธรรมชาติหน่วยครับใหญ่บ่ครับหน่วยหน่วยยาวดีบ่ครับผมครับความยาวของหน่วยครับดูนะครับอืมนี่ครับ ครับจากหน่วยครับโอ้ยาวครับยาวเม็ดหนึ่งพอดีแล้วครับความยาวบวบครับใบเขียวใบออกเขียวลายด่างนี่แหละครับงวดแรกเพิ่งเก็บครับงวดแรกเพิ่งเก็บปลูกว่าหลายครับปลูกหลายเช้าหนึ่งก็สิได้โอ้หลายกำครับเป็นสี่สี่สิบห้าสิบกำแล้วอันนี้ก็สิได้ประมาณสามกำหรือสี่กำนั่นนะครับกำละสิบบาทครับผมปลูกว่าหลายแต่เดี๋ยวมันออกรุ่นแรกมันบ่ทันได้ดกครับบุญครับเบิ่งดอกมันก็ดอกหลายครับดอกขาวยันฟ้านี่ครับกำลังสิเริ่มเป็นหมากครับอันนี้เป็นหน่วยแรกมันครับหน่วยแรกมันที่ปลูกก็ผมก็อธิบายฟังแล้วล่ะก็พรวนดินเฮ็ดยกร่องยกคูพรวนดินครับบ่ค่อยได้รดน้ำเลยช่วงหน้าฝนผมปลูกทิ้งไว้เลยนี่ตั้งแต่พู้นน่ะตั้งแต่ผมเฮ็ดวิดีโอคลิปแรกให้เบิ่งคลิปแรกให้เบิ่งแต่ตอนพู้นล่ะจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับผมก็ได้ลงมาอีกเทื่อหนึ่งครับอ่าเฮ็ดงานมื้อนี้อากาศดีๆก็เลยลงมาเบิ่งกันนะเห็นหน่วยมันขึ้นมาแล้วก็ลงมาเบิ่งครับแล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ครับพอได้ไปตำไปผัดอยู่ครับ ผม วันนี้ล่ะผมดำนาแล้วแล้ว คันงานว่างผมก็สิลงมา เฮ็ดหลายๆกว่านี้ครับเพื่อว่าให้มันเหลือกินแล้วก็สิได้ไป แบ่งปันขายให้เพื่อนบ้านเพิ่นได้อยู่ได้กินช่วง โควิดระบาดครับผม นี่ครับข้าวโพดปลูกพร้อมกันออกดอกแล้วครับ ข้าวโพดออกดอกแล้ว เป็นฝักแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งฝักครับ เป็นฝักแล้วกำลัง เป็นฝักอ่อนครับ ถ้าบ่เอาบ่กินเมล็ดมันก็ ช่วงนี้ฝักอ่อนๆนี่ก็เอาไปปอก ไปขายได้เลยครับไปผัดไปทอดเขาเจ้ามักผัดมักทอด ครับ กำลังขึ้นครับบักข้าวโพดก็ได้ แมลงบ่ลงปานใดครับผมงวดนี้ งวดก่อนลงหลาย ครับข้าวโพดข้าวโพดนี่หลาย ประมาณหนึ่งสองสาม สิบห้าคู่ครับข้าวโพด สิบห้าคู่เห็นจะได้ ครับครับ ต้นละสองฝักครับ